โอ้ยอีกแล้วกูโอ้ยอีกแล้ว
Down, down to the ground. You're dragging me. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free. It's wrong, I can't be right.
มา
เย็นดิ
เอ๋โคตรเท่อะ
ปิดด้วยนะเข้าตานะ
โอเคครับผมก็วันนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมเบลเกิดจะเอา MD ไปไล่เรานะทุกคน ดูสิ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยตัวเอสตัวไหนวะ ตัวเอสตัวเอส ยังไงของมันวะเนี่ย รอพี่เกิดไว้ก่อนนะฮะ เหนื่อยชิบหายเลย รอบหลังๆแม่งจะไม่บินแล้วเนี่ยกู เฮ้ยแต่ขับดีขับสุดยอดเลยเฮีย
อะไร ตอนตามถ่ายเห็นช็อตแบบนี่ไหม
เออ
ไม่ได้เลยอะ
ล้อมันฟรีไง
ฮะ
ล้อมันฟรี
ฟรีทิ้งตลอดเลยนะ
เออ
ไม่ไปเลยนะ
ใช่
แต่ถ้าเปลี่ยนยางวิบากกูว่าวิ่งได้นะ
ใช่
เออน่าสนใจว่ะทุกคนว่ะ
วิ่งเร็วอยู่นะถ้าเปลี่ยนยางวิบากอ่ะเออ
ใช่ไหม แต่มันไม่จี๊ดเนาะ
ใช่ เหนื่อยอ่ะ
แต่มันวิ่งได้อยู่ ถ้ามันมาช้าไป
อ๋อ ร้อนอ่ะ
เป็นไงบ้าง ร้อน เดี๋ยวจัดกันอีกสักรอบนะ โอเคครับผมมาเจอกันครับ
ร้อนมากเลยทุกคน เดี๋ยวค่อยอีกสักรอบนึง โอเคครับ เขา เบลกับช่างตัวไปแล้วนะ ฮะ ไหนวะ
หัวเทียนหลุดปะวะ ได้แล้ว
เออ
นี่อยากกระจอก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยล้มเลย ไอ้ทะเล เจ็บตูดเด้ เฮ้ยไม่แผลด้วยโอเค ผมบอกว่ากูเหนื่อยว่ามันเหนื่อยมันไม่อยากมีแรงจะจับแฮนด์เลยนะผม โอ้เหนื่อยไม่อยากจะจับแฮนด์เลยอะทุกคน เหนื่อย โคตรเหนื่อยเลย เดี๋ยวพักก่อน เหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากเลยอ่ะดูช่างตัวกับเบลเกิดเลยเล่นหลายรอบแล้วนะ เบลเกิดโดนไล่แล้ว โอ้ยช่างตัวโดดด้วย
เมื่อกี้มึงล้มเหรอ
เออ
กูก็ล้ม
รอ ไอ้เหี้ยแม่งหน้าลอยเลยล่ะ
ได้เหรอ
เออ
เมื่อกี้มีช็อตไหม
ได้
กูก็ล้มไปกับรถมึงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ล้มไม่แรงล้มแล้วกูบังให้
เฮ้ยมันเป็นดินอะมันไม่ค่อยเป็นไรหรอก
เฮ้ยแต่ตลกจริงว่ะ
โอ้ยอีกแล้วกูโอ้ยอีกแล้ว
What the fuck?
โอ้ยอีกแล้ว พอแล้ว
ถูกไหม หมดแรงไหม หมดแรง
ไอ้เหี้ย โอ้ย มือเก่งหมดแล้วโคตรเร็วเลย
เดี๋ยวหลังเดี๋ยวสั่งถุงมือมาให้ถ้าไม่ใส่ถุงมือมันขี่ลำบาก
โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
So you're still thinking of me.